อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
วันที่มันไม่มีอะไรเกาะครูโคตรเข้าใจเลยว่าเราต้องหาอะไรสักอย่างแล้วเราจะไม่เคยเกาะในตัวเองให้คนนอกมายอมรับเราแต่ถ้าวันนี้หนูทำให้ตัวเองเป็นคนฉลาดในการดับทุกข์ด้วยตัวเองได้แล้วหนูเป็นที่พึ่งของตัวเองอะปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วแหละปัญหาอยู่ที่กูแล้วแหละเพราะมันกลับมาแก้ที่ตัวเองได้โอ้โหหนูว่ามันดีไหมถ้าชีวิตของหนูอะอยู่ตรงไหนแล้วรู้สึกอุ่นใจตลอดเวลา
ทุกคนยกแขนขึ้นมา จะนับหนึ่งถึงสามตีแขนตัวเองแรงๆหนึ่งสองสามตี บอกแขนว่าหายเจ็บหายไปตามที่เราพูดไหมคะ แล้วมันหายไปตอนไหนคะ หายของมันเอง ถูกต้อง จิตก็เหมือนกัน เวลาที่จิตเกิดความทุกข์อะไรขึ้นมา มันก็ไม่ได้หายไปตามสิ่งที่เราบอก ไม่ได้หายไปตามความอยากที่จะให้มันหาย พอจิตเราไม่เข้าไปยึดปุ๊บ เอ้า มันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
กัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพราก
เราก็แค่เชื่อว่ามันสามารถยึดเหนี่ยวเราได้เฉยๆ แต่ความจริงก็คือไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลย อยู่ที่จิตเรามากกว่า
ใช่ การยึดเหนี่ยวทางใจควรจะเป็นการยึดเหนี่ยวจากสิ่งที่อยู่ในภายในไม่ใช่ภายนอก ถ้าหากเราคิดว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกจะสามารถเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจเราได้ แต่เวลาเรามีความทุกข์สิ่งเหล่านั้นไม่ช่วยดับทุกข์หรือไม่ได้ทำให้ความทุกข์ในใจเราดับไปเลย
ทุกคนมาพร้อมกับคำถามที่ติดอยู่ในใจก็น่าจะได้คำตอบต่อไปอ่ะจะใช้ชีวิตยังไง
เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติต่างๆ และกลับไปหนูจะนำไปปรับใช้ และก็จะคืนดีกับแม่นะคะ